สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการฟังกันนะคะ การฟังเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นมากสำหรับมนุษย์ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ไปกันเลย การฟังหมายถึงการรับรู้ การเข้าใจ จับประเด็นและแปลความหมายจากเสียงที่เป็นคำพูด สัญญาณต่างๆ ที่มนุษย์ใช้ในการสื่อสารได้อย่างถูกต้องค่ะ จุดประสงค์ในการฟัง ฟังเพื่อให้เกิดความรู้ เป็นการฟังเพื่อเพิ่มพูนความรู้ให้มีมากยิ่งขึ้น ฟังเพื่อหาเหตุผลมาโต้แย้งหรือคล้อยตาม ฟังเพื่อความเพลิดเพลินและซาบซึ้ง เป็นการฟังด้วยความนิยมชมชอบ ผู้ฟังจะได้รับทั้งความสนุกสนานและความเพลิดเพลินจากการฟังค่ะ ประโยชน์ของการฟัง จะช่วยให้เรามีความรู้และสติปัญญาเฉลียวฉลาด ช่วยให้นำสิ่งที่ได้รับฟังนั้นไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ ช่วยให้เรามีวิจารณญาณในการฟัง ช่วยให้เกิดทักษะในการฟังค่ะ ลักษณะการเป็นผู้ฟังที่ดี หนึ่ง มีสมาธิในการฟัง สอง ตั้งจุดมุ่งหมายในการฟัง สาม วิเคราะห์เจตนาของผู้พูด สี่ สนใจและจับประเด็นสำคัญจากเรื่องที่ฟังให้ได้ ห้า ต้องวางใจเป็นกลาง ไม่มีอคติใดๆต่อผู้พูด หก ฟังด้วยความอดทนและตั้งใจฟัง เจ็ด ฟังอย่างสำรวมให้เกียรติผู้พูด และมีมารยาทอันดีงาม แปด ผู้ฟังที่ดีควรใช้ไหวพริบในการฟังในการตีความหมาย เก้า ขณะฟังควรบันทึกสิ่งที่สำคัญ สิบ นำความรู้หรือข้อคิดที่ได้ต่างๆ ไปใช้ในชีวิตประจำวันให้เหมาะสมตามโอกาสค่ะ มารยาทในการฟัง ฟังด้วยความสงบ ฟังด้วยความตั้งใจ ปรบมือเมื่อชอบใจ มองหน้าผู้พูด เมื่อมีข้อสงสัยควรถาม เมื่อผู้พูดเปิดโอกาสให้ถาม ไม่ควรถามแทรกขณะที่ผู้พูดกำลังพูดอยู่ ไม่ส่งเสียงรบกวนผู้อื่น ไม่ควรแสดงท่าทางไม่พอใจหรือไม่ชอบใจ ตั้งใจฟังตั้งแต่ต้นจนจบ ไม่ควรแสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสม เช่น โห่ร้อง ไม่ควรเดินเข้า เดินออกขณะที่ผู้พูดกำลังพูด หากมีความจำเป็นควรทำความเคารพก่อนค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่ได้เรียนเรื่องการฟังไปแล้ว อย่าลืมนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ